ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน ผมตื่นมาแล้วผมได้เห็นวิวแบบเนี้ยไม่ว่าจะเดินทางมาเหนื่อย เดินทางมาลำบากแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าได้นอนแล้วก็ตื่นมาได้เห็นวิวที่มันไม่เหมือนกับที่เราอยู่บ้าน นี่แหละความสุขของผม
อย่าโยกแรงอย่าโยกแรง เนี่ย